อัปเดตใหม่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 สำหรับตอนนี้จะมีด่านปีศาจเจ้าหญิงเนี่ยที่อัปเดตมาใหม่แต่ว่าด่านนี้จะเหมือนกับด่านในครั้งที่แล้วในคลิปไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าด่านนี้จะมีเงื่อนไขเลยก็คือจะใช้ได้แค่ special กับ Uber ซึ่งมันจะยากกว่าเดิมเว้ยแต่ว่าตัวละครที่ปล่อยมาเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมลืมเปิด speed มาฮัลโหลเอาไม่เป็นไรไม่เปิดก็ได้เพราะผมมั่นใจว่ายังไงผมก็แพ้เฮ้ยโอ้อะไรวะนุชไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะนุชฉันน่ะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมั่นใจว่าจะแพ้โอเคนุช ฮิปโปขอโทษฮิปโปเข้าใจผิด นุชเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองโอเคเคลียร์ฮิปโปไปได้แล้วนะนีโอไปหนึ่งรอบจริงๆแล้วอาจจะต้องเปิด sniper กับแม็กมาหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องเว้ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมวของผมแต่ละตัวมันก็แบบอยู่ระดับสุดยอดไปหมดแล้วเว้ยตอนนี้ผมเจอกับมันรอบที่แล้วเนี่ยแมวของผมนะน่าจะแบบยังอยู่ในระดับกีกี้แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วแต่ละตัวเนี่ยเฉือนขึ้นไม่ว่าจะเป็นเจลิลินที่มี talent เยอะแยะมากมายนะและก็จะมีหมีห้องปี๊บที่แบบเกิดมาเพื่อตบอากุแมวหลายๆตัว talent ก็แบบตึงๆทั้งนั้น เลเวลเอาเรียบร้อยโอ้โหบอกแล้วว่าตัวผมน่ะเปลี่ยนไปแล้วเว้ยขนาดแบบไม่ได้ใส่แม็กใส่ sniper มานะที่สำคัญไม่ได้ใส่ speed มาด้วยกาลิกาลิกาลีบ้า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 นะมนุษย์มันแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร <laughs> ขนาดยังไม่ได้ส่งโฟโนมานะเนี่ยไม่มีใครหยุดตัวผมได้แล้วนอกจากไฟแดงเพราะถ้าผมไม่หยุดที่ไฟแดงผมคงจะโดนรถชนด่านปลุก True Form ของแมวเป่าปี่ด่านนี้จะเป็นด่าน11ดาวนะแน่นอนว่าด่าน11ดาวนะหยุดผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมนะคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลผู้ที่สามารถเลี้ยงแมวให้ปกครองโลกใบนี้ได้ไอ้เจ้าพวกมนุษย์กระจอกกีกี้จงยอมซีโรราบต่อผมซะเถอะ
กะปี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 ปลาร้าจะปกป้องมนุษยชาติ
แกปกป้องมนุษยชาติไม่ได้หรอกมนุษยชาติก็เป็นเพียงแค่ฝุ่นใต้ตีนฉัน
โอ้จริงอ่ะนุช
มันจะจริงได้อย่างไรอ่ะกูก็พูดไปเรื่อยมึงก็เชื่อกูเหรอ
เออกูก็ว่างั้นแหละ
เอาแหละในจังหวะนี้นั้นแมวเจ้าหญิงก็จ่าย damage มารัวๆนะแล้วผมก็เจอเขากับแมวกะปิปลาร้าแมวกะปิปลาร้าบ้านแกสิผมก็เจอเขากับกะปิปลาร้านะเป็นสปีชีส์กะปิปลาร้าเขาไม่ใช่แมวนะและในจังหวะนี้นั้นผมก็ส่งเชมิตามามาก่อนเลยและก็ตามไปด้วยปืนนีโอแล้วก็ส่งหมี่ห้องปี๊บตบอากุไปนะแล้วก็ตามไปด้วยแมวรถอะไรช่างแม่งมันเฟอร์รารี่เบนซ์คาร์ช่างแม่งมันไม่รู้แล้วปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เอาเชลิลินมาผมขอส่งเจ๊ลงสู่สนามเพราะว่าผมนั้นเอาจริงผมไม่เหมือนกับไอ้ตัวนั้นที่ยังไม่ได้เอาจริงจนมันแพ้ไปไอ้ตัวนั้นที่ยังไม่ได้เอาจริงมันชื่ออะไรนะสึคุนะหรือเปล่านีโอไปหนึ่งรอบนะแล้วก็ส่งอันนี้มาโฟโดเทพเจ้าแห่งโชคชะตาโชคชะตาในวันนี้ของผมนั้นระบุมาว่าผมน่าจะต้องแพ้ เอ้ยไม่ใช่ระบุมาว่าผมนั้นจะต้องชนะนะแต่ว่าน่าจะแพ้เอ๊ะยังไงเฮ้ยชนะอยู่ถ้าเกิดว่าเคลียร์ไอ้ตัวสีขาวได้อะคือจบเว้ยเชื่อผมดิศรัทธาในตัวผมสิไอ้ตัวลิ้นยาวสีขาวถ้าแกตายนะทุกอย่างคือจบทุกอย่างจะ perfect เป็นยังไงอะด้วยพลังแห่ง carry ตัวดีตัวเดิมของผมนะอย่างเถื่อนอย่างตึงส่งแมวเฟอร์รารี่ไปก่อนเลยเฟอร์รารี่หรือเปล่าไม่กล้ากดดูชื่อตอนนี้นะจังหวะนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมากดนะยังไงดีไอตัวสีขาวเหลือเลือด 4,000 บ้าบอโอเค เรียบร้อยเอาเทพกาโอมาชนะเชื่อผมดิสาเหตุที่ผมแพ้ในรอบที่แล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เทพกาโอมาแล้วก็ไม่ได้เอาแซมบ้าออกเศร้าเลยกูแซมบ้าก็ยังอยู่ในสนามบ้าบอเหลือเกินเป็นเพราะว่าผมเอาจริงแค่ 5% เท่านั้นผมยังไม่อยากเอาจริง 100% ส่งเจมิตามามานีโอไปหนึ่งรอบแล้วก็ตามไปด้วยเชลิลิน แล้วก็แคนแคนไป แมวรถหรูไป โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ได้สิมั่นใจในตัวผมศรัทธาในตัวผมนะนีโอไปหนึ่งรอบต่อให้ทุกคนจะไม่เชื่อมั่นในตัวผมแต่อยากจะให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นในตัวเองที่เชื่อมั่นในตัวผมบ้าบอดูหุ่นสว่านเจาะสวรรค์เยอะไปนะเราโอเคแมวรถหรูไปนีโอไปหนึ่งรอบเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ปล่อยมาไม่ถูกจังหวะเหรอบาหลอกไปเฮ้ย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 เดี๋ยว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 อดทนไว้ใจเย็นไว้ทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมรอบที่แล้วทรงมันดูดีกว่านี้ส่งเจลิลินมาอาจจะเป็นเพราะว่าเจลิลินนั้นเพิ่งจะได้เจาะโล่กวางนะศัตรูก็เลยแบบดันมาสักไกลเลยดังนั้นควรจะเก็บเจลิลินเอาไว้เพื่อเจาะโล่กวางนะและในจังหวะนี้เทพกาโอลงสู่สนามได้ถูกจังหวะนะไอตัวลิ้นยาวฉันบอกเลยว่าแกนะจะต้องตายจะต้องพ่ายแพ้และฉันนั้นจะต้องได้ร่าง True Form ของแมวเป่าปีแมวจะต้องเป่าปีให้ฉัน ไม่ใช่และอะไรวะเนี่ยคำพูดแปลกๆโอเคเทพกาโอฉันมั่นใจในตัวนายศรัทธาในตัวนายตอนนี้บอกเลยว่าการเงินไม่ค่อยดีนะและเรียบร้อยนะเคลียร์ไอตัวลิ้นยาวสีขาวไปได้แล้วจังหวะนี้ก็เหลือแค่แมวเจ้าหญิงเท่านั้นแมวเจ้าหญิงแกจะต้องตายส่งเชลิลินมาเพื่อจ่าย damage ใส่แมวเจ้าหญิงแบบหนักๆนะและจังหวะนี้เหมือนว่าสถานการณ์จะพลิกกลับและเรียบร้อยนะด้วยความเป็นอัจฉริยะ genius 360 IQ ทำให้ผมสามารถเอาชนะด่านนี้ไปได้อย่างไม่ยากเย็นนี่คือด่าน 11 ดาวแล้วเรียบร้อยปลดล็อก True Form แมวเป่าปีข้อมูลของแมวอย่างละเอียดเนี่ยจะยังไม่มาดังนั้นผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันสำหรับแมวเป่าปีอันนี้จะเป็นร่าง True Form แล้วจะมี target คืออากุ skill คือตีลด damage และก็ skill ที่เพิ่มมาเลยก็คือ Mini Wave แล้วก็การเจาะโล่จะดีขึ้นความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะเยอะขึ้นเลือดของตัวละครนี้ก็จะเยอะขึ้นคร่าวๆก็ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป่าปีแล้วบ้าอ่ะนี่แกทิ้งปีของฉันเพื่อไปเป่าแต่เหรอเนี่ยหัวใจฉันปวดร้าวเหลือเกินทำไมแกถึงไม่ชอบปีของฉันนีโอไปหนึ่งรอบผมโดนแมวทรยศจากนี้ไปฉันจะไม่ให้เปียกแกแล้วฉันจะให้แต่ของแฉะๆกับแก <laughs> ไม่ไหวแล้วคำพูดคำจาบ้าบอเหลือเกินเอาแหละจะต้องค่อยๆวิเคราะห์กันจะเห็นว่าตัวผมเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงระยะของอูฐได้ดังนั้นส่งไซเบอร์แคทมาเพื่อ slow อูฐแล้วก็ส่งแมวกระดองไปจากนั้นก็แพ้แล้วแหละเพราะว่าเจกับแคทลี่น่าจะแพ้ระยะอูฐใช่ ส่งเฮดิสมานีโอไปหนึ่งรอบมาลองดูอาจจะมีลุ้นแคนไปจริงๆอาจจะต้องแบบเน้นที่แมวใส่พุ่งไว้อาทิเช่นแมวรถไฟหรือไม่ก็แมวหัวร้านประมาณนี้แคลรี่มาไม่ไหวแล้วแคลรี่ก็ระยะแพ้เถอะใช่แล้วบ้าบอบ้าบ้าบอสติสตังไม่ค่อยครบนะเดี๋ยวนี้ <laughs> แพ้เลยสติก็มีน้อยสตังแม่งมีน้อยยิ่งกว่ามั่นใจในตัวผมศรัทธาในตัวผมรอบนี้แหละผมใช้สติตัวเองที่เหลืออยู่นะเพื่อที่จะเอาชนะด่านนี้แมวรถไฟพุ่งไปจิ้มโอเค แมวกระดองไป แล้วก็พี่แมวหัวล้านไปแคนระยะไม่น่าจะถึง แมวรถไฟจิ้ม ไม่ไหวละศัตรูแม่งมาเยอะเกินยังไงดีครับพี่ไม่ไหวแล้วนะครับพี่จะปล่อยไซเบอร์แคทยังทำไม่ได้เลย อาจจะต้องเล่น combo การเงินแล้วแหละไซเบอร์แคทมานีโอหนึ่งรอบพี่แมวหัวล้านอะไรเนี่ย ปล่อยแค่ประมาณนี้ไปก่อนจะได้แบบ save เงิน นีโอหนึ่งรอบเพื่อผลักศัตรูให้กลับไปแล้วจากนั้นก็ส่งไซเบอร์แคทมาไซเบอร์แคทอย่าเดินล้ำหน้าขึ้นไปนะจ๊ะอยู่ประมาณนี้แหละกำลังดีทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการคำนวณแล้วเว้ยโอ้โดดมึงคำนวณยังไงวะนุชแพ้กี่รอบแล้วเนี่ยนี่แกกำลังมูลี่ฉันเหรอมูลี่คือม่านนุชอ้าวเหรอไม่ไหวแล้วเจอหมูสั่งสอนผู้ชายอย่างผมก็เจ็บปวดเป็นนะทำไมจะต้องมาสั่งสอนกันด้วยนุชจะได้เป็นคนที่ดีกว่านี้ไงนุชฉันน่ะเป็นคนดีอยู่แล้วเอารถไฟฉันไปกินไม่กล้าส่งแมวเป่าปี่เอ้ยเป่าแต่ไปเลยปล่อยไปแม่งก็ไม่น่าชนะแมวรถไฟไปปล่อยไปในด่านนี้คือมันไร้ประโยชน์แมวเป่าแต่มันจะมีประโยชน์ในกรณีที่เจอตัวอากุเว้ยซึ่งตอนนี้ผมมาเก็บด่าน 2-3 ดาวอยู่ไปเร็วพี่แมวหัวล้านนีโอไปหนึ่งรอบนะจะไหวไหมจ้าด่านนี้หลายครั้งแล้วนะคือศัตรูมันมาเรื่อยๆมาไม่หยุดอ่ะจะต้องทะลุขึ้นไปเท่านั้นหรือไม่ก็ดันขึ้นไปให้ไซเบอร์แคทได้ตีบ้าน จังหวะเนี้ยเร็วๆๆๆตีบ้านตีบ้านตีบ้านแมวรถไฟไปโอเค ระยะถึงตีบ้านแล้วเว้ยเลือดป้อมตอนนี้มันก็ค่อยๆลดไปทีละนิดนะเป็นเพราะว่าแมวเป่าแต่ชัดๆเลย ที่ทำให้ผมเนี่ยชนะได้ถ้าไม่มีแมวเป่าแต่นะผมแพ้ไปแล้วเนี่ยอวยตัวใหม่เรียบร้อยตอนนี้เป่าตุง level max เรียบร้อยส่งแคนไป โอเคเฮดิสเจมิตามะ แคลลี่โคนอสซากุระบ้าบอนี่ผมส่งแมว uber ได้เต็มขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยมาเลยไอ้เจ้าพวกหมูป่ากระจอกกีกี้ ไม่ว่าแกจะเป็นหมูแดงหมูกรอบหมูดำคุโรบุตะ pork chop น่ะ แมว uber ของฉันก็จะถล่มพวกแกให้ย่อยยับตีมาเลยทุกคน และในจังหวะนี้นั้นแมว uber ของผมก็ได้กระหน่ำตีบ้านเขาและชนะไป แมวเป่าปี่ร่างหนึ่งจะมี skill ลด damage ตัวอากุเจาะโล่แล้วก็ตีซิงเกิลร่างหนึ่งก็จะเป่าปี่ประมาณนี้ร่าง2ปุ๊บนะเป็นนักบวชเฉย skill ก็เหมือนเดิมพอเปลี่ยนเป็นร่าง3ปุ๊บจะมี skill เพิ่มมาเลยก็คือ mini wave ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ